สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาเจอกันในวันจันทร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลมาเดนไนท์ก็ถือว่ามีลีกชั้นนำให้ติดตามกันนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ ก็สองคู่นะครับวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูที่คู่เอกก่อนเลยในกันในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นศึก ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เกมนัดเปิดสนามนะครับ ทั้งสองทีมเก็บสามแต้มมาได้นะครับ อย่างพาเลซเนี่ยก็ บุกไปชนะน้องใหม่นะครับ อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ส่วน อาร์เซนอลครับรองแชมป์เก่าก็ เกือบไปเหมือนกันนะครับ ก็จากที่นำดีๆสอง สองศูนย์นะครับ มาโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไล่มา หนึ่งสอง ช่วงท้ายเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่กดดันเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็เก็บสามแต้มมาได้นะครับ เกมนี้นะครับต้องบอกว่าโอเคแหละอาร์เซนอลเป็นทีมที่มาตรฐานสูงกว่าครับ นักเตะดีกว่า แล้วก็เป็นชุดที่เล่นด้วยกันค่อนข้างดีนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะมีพวกอ่า โอเดกาดนะครับ มี ซาก้า มาริเนลลี่นะครับ แล้วก็มีพวกนักเตะใหม่อย่างอ่าดิแคนไลซ์มีไคฮาแวตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า พาเลสชุดเนี้ยต่อให้จะไม่มีซาฮาแต่ว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวที่เล่นได้ดีๆเนี่ยก็จะมีพวกอ่า เอมิลิชิเอเซ่นะครับซึ่งเป็นตัว ตัวลุกนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวลุกที่ผลงานค่อนข้างดี เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ค่อนข้างจะ ผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นพวกออสเน่เอดูอาร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆคนเลยนะครับ พวก จอร์แดนอายู ชีดูคูเล่ เจฟเฟอร์สันเลอมาที่ได้มาจากบอร์นมัธก็ถือว่าผลงานดีด้วยนะครับ ผมว่าเกมเนี้ยโอเคอาร์เซนอลเหนือกว่า แต่ว่าจริงๆการไปเยือนพาเลซพักหลังก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ คือโอเคอาร์เซนอลชนะมาสองเกมติดแหละ แต่ว่าการไปเยือนส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักตลอดเลยนะครับ วันนี้ผมมองว่าพาเลซก็เป็นทีมที่มีการพัฒนาขึ้น ผมคิดว่าการไปเยือนวันนี้การจะเก็บชัยชนะเนี่ยโอเคแหละโอกาสมีสูง แต่ว่า ดูจากกำแพงค่อนข้างสูงนะ เปิดมาตอนแรก ให้เกือบเกือบหนึ่งชั้น แต่ว่าตอนนี้ไหลแล้วมาเป็นที่หนึ่งชั้นพอดี ผมคิดว่าการจะชนะ สองศูนย์ หรือหรือด้วยระยะห่างสองประตูผมคิดว่าอาจจะดูยากไปนิดนึงนะ เพราะว่าวัดใจเชียร์พาเลซดีกว่า ผมคิดว่ามูเสมอมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแพ้ก็ไม่น่าขาด ให้ลองที่ คริสตัลพาเลซละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นเกมลาลิกาสเปนครับเป็นกานาดาเจอกับลาโยนะครับ กานาดานะครับก็เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับมานะครับ หลังจากตกชั้นไปแป๊บเดียวเองนะครับแต่ว่าเกมเปิดสนามก็เจอกับงานที่หนักเลยนะกับการแพ้แอตมาดริดไป หนึ่งสาม นะครับ ส่วนลาโยนะครับก็เจอกับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันนะในเวทเดียวกันคือเอมิเลียแล้วก็ บุกไปชนะมา สองศูนย์ นะครับเกมนี้ ได้เล่นนอกบ้านหนึ่งเกมก็จริงแต่ผมคิดว่าภาษีของ ลาโยดูดีกว่าตรงที่พวกเขาเป็นทีมเล็กแต่ว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับ และไม่หนำซ้ำการเจอกับกานาดาช่วงหลังเนี่ย สถิติคมชัดเจนนะครับเจอกันมา ช่วงหลังเก้าเกมหลังสุดลาโยไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ ชนะได้ถึงเจ็ดเกมเสมอสองนัดแล้วก็ยิงประตูได้ ทุกเกมนะครับ ผมคิดว่าเกมเนี้ย ราคาเปิดมามุมเสมอผมคิดว่าลุ้นได้นะที่ อ่าลาโยเพราะว่าเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างดีนะครับ บางเจ้านี่เขาให้การันด้าไหลไปเป็นต่อด้วยซ้ำผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย ลาโยวันนี้มีสองมุมที่ลุ้นได้คือชนะกับเสมอ ยังไงก็ได้เชียร์วันนี้ให้เลือกที่ลาโยนะครับ สรุปสองคู่ประจำวันนี้นะครับก็จะมี อ่าเป็นสองทีมรองเลยแล้วกันนะก็จะเป็น อ่าคริสตัลพาเลซครับแล้วก็อีกคู่นึงจะเป็นลาโยนะครับผมนะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ